สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ถ้าไม่พูดตามความจริงคนนั้นจะบาป
พูด
ย่าหนิง
นะครับ
ไปเลย
กกตูมนะคะ
โอเคนะคะ
อ่า
ทานตะวัน
นี่นะคะ
โอ้
เนอะ
อ๋อ เฉลยแล้วเฉลยแล้ว
ทำไมเฉลยง่ายจังเลย
เออ
ทานตะวัน
ของคุณทานตะวัน
น่ากินจริงๆเนาะ
ขอบคุณค่ะตะวัน
นะคะแอดมิน
ทานตะวัน
แอดมิ
ลุงป้าแล้วก็แอด
นะครับ
นของลุงปาน
มินหลายท่านอยู่
น่ากินมากเลยเนาะ
นี่ค่ะ love you
อันนี้ให้ชาวบ้านเลือกเอาเลย
สาวปานเลือก
หนึ่งชิ้น
โอ้ให้หนูก่อนเลยเหรอ
เออ
เอาให้พ่อนิ่มมาเลือกเอาก่อน
ไม่เขาเขามีชื่อมาอยู่
จ้านั่นแหละ
เขามีชื่อ
มีชื่อนี่นี่สามชิ้น
กินฝอยทอง
อ่าเอาเลยฝอยทองเอาเลย
เออสปันฝอยทองเอ้ย
แล้วอันนี้ของใครคะพ่อ
มีเค้ก
เอาเลย
คุณทันตะวันนะคะ
ก็ยูทูบเบอร์สิบห้าคน
ให้ยูทูบเบอร์นะ
สิบ
ฝอยทอง
คะ
แบ่งกันกินยูทูบ
แล้วก็ลุง
กินเลย
เบอร์
ป้า
นี่ค่ะแบ่ง
นั่นแหละกินด้วยกันนี่
นะคะ
กันกินกินด้วยกัน
กิน
แบ่งกันกิน
อาของป้าแตนหกชิ้นนะ
มันจะคบกันหรือเปล่า
นี่กินเลยไกลเลย
คะนี่ค่ะ
ไม่ครบแต่แบ่งกันกิน
กินเลย
กินเลยมันไกล
อ่ะ
ของแม่ออฟสาปาน
นี่ครับ
แต่แบ่งกันกินบ่
นะคะ
นี่แกะให้ดูแล้ว
เอ้า
สิบห้าชิ้นก็
แม่
ใจของ
แบ่งกันกิน
นี่
มาใหม่นี่ก็
นะคะ หรือว่าสามคน
โอ้ ยขอโทษ
เอาลงไว้ตรงนั้น
ก็แกะเลยสิ
ว่าแบบนี้
หนึ่งกล่องก็ประมาณ
อัน
ทำไม
นี้นะคะ
นี้ของคุณป้าเนาะ
มีสายสองอันเลยอ่ะ
เจ้าของป้าหกชิ้นเพิ่นเขียนมา
โอ้คุณป้าหกชิ้น
ก็
เรียบร้อยแล้ว
นะคะ นี่นะคะ
อันนี้ก็สามคนหรือว่าสองคนต่อกล่องจะครบกันสามคนบ่
เจ้าหารแล้วบอกจักแล้วเอาไปกินเลยนะแบ่งเบิ่งดู
สองคนสามคนนั่นแหละ
เรามีกันกี่คนล่ะทุกวันนี้
มีก็คงประมาณนี้แหละ
เพราะว่าแม่ก็ได้แล้วเดสสาวปานก็ได้แล้วพ่อก็ได้
ประมาณ
ใช่
แล้วก็ไม่ต้องตัดออก
เออ
อืม
ไปไม่ใช่
เรามีกี่คน
เอาเอา
ว่าจะเอา
ก็สองคน
เอางี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เอาวางกัน
อ้าวสองคนต่อ
ยายใจเย็นใจเย็น
เอาแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
พอดีเลยสองคนต่อกล่อง
โอเค
ของหวาน
โอเค
ของ
ผมกิน
นี่
แอดมินทานตะวัน
ก่อน
นี่นะยายจะเอาอัน
นะคะผู้ใหญ่เสือ
ใช่
นี้นะ
ของคุณ
เอาไปเลยครับ
คะ
แบ่งกันคนละชิ้นคนละชิ้นนะครับ
ทานตะวันแอดมินทานตะวันนั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่เอาออกมาวางเรียงไว้ก่อน
เอาออกมาวางเรียง
เพราะว่าเดี๋ยวมัน
เอาวางเป็น
เลยนะคะ
มันจะนี้
หน้าหน้าไปเนาะ
อยากได้อะไร
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันมันจะแตกมัน
โอ้
เปลี่ยนครับ
ถ้า
จะแตก
เปลี่ยนเอาอันนี้
ใครชอบช็อกโกแลตนะดู CFC
ใบเตยเหรอคะ
อ่า
ทำได้สวยมาก
นี่
นี่ค่ะ
นะครับ
จะชอบใบเตยนะคะ
โอ้พ่ออนุวัฒน์ชอบใบเตย
อร่อยก็บอกว่าอร่อยนะครับ
เตย
ทีมทีม
ถ้า
อ่
ช่างกี่คน
อร่อยก็
า
ใบเตย
ทีมช่างของเขาต่างหาก
เค้กโอ
อ่า
ใช่ไหมทีมช่าง
เค
ทีม
โน่น
ไม่มีไม่มีอยู่นี่
ช่างอยู่ตรงนี้
มีฝอยทองด้วย
โน่นอยู่โน่นครับแยกครับ
ทีมช่างอยู่นี่ช่าง
ดาด้ากินกับเรานะ
ทีมช่างได้
แพรว
ดาด้า
น้องแพรก็ได้
แล้ว
เอาไหนดาด้า
แล้วนี่ยูทูบเบอร์ของเรา
อ่า อ่ะอ่ะของแอนก็
อืม
เอาสตรอเบอรี่เหรอ
ไอ้น้องเฟิร์นกินจะได้น้องเฟิร์นบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยลูก
นี่เราจะกินกับเด็กหญิงดา
โอเค
อ่า
อ๋อ
ด้านะคะ
อ่า เพราะว่าเค้กมีไข่เนาะแอนแอนก็ไม่ได้กิน
นี่นะคะ
อ้าว
นะคะ
ขอบคุณคุณตะวันนะคะ
เราจะกินตัวไหนช็อกโกแลต
นี่นะคะ
อ่ะ
กินกับแม่
ขอบคุณคุณ
เอา
ถินเนาะ
ทานตะวันด้วยนะคะ
มาเขาหวาน
เอาไปให้
ขอบคุณแอดมิน
เขาทำงาน
นะคะ
ทานตะวัน
อยู่โน่นด้วยเด้อ
ด้วยนะคะ
พี่แดงพี่เจนอ่ะ
เดี๋ยว จะไปบอก
เรากิน
อดิศร
ตะวันนะคะ
ช็อกโกแลตเนาะ
เดินมา
เดินมา
มาเด้ออดิศร
เหรอ
มันมีแล้วอ่ะมันมีแล้ว
บอกให้เพื่อนมาเอาเลย
เรากินช็อกโกแลต
มีแล้ววะ
มีเส้นหนึ่งแล้ว
นะคะ
พี่สมรเรียกเขามาเอาหน่อย
โอ้ผมเอาอันแดงนะ
หืม
จะถูกจะแพงอันแดงไว้ก่อน
โอ้
โอ้โห
power bank รุ่นใหม่
นี่นะคะ
สีเหมือนกันเลย สีเหมือนสีผิวเลยท่านป้า
อืม อันนี้สั่งมา
อืม
เอาอันนั้นเลยครับ
ก้อน
ได้
โอเค
เท่าไหร่คะ
เลย
เอาสีดำเลยนี่มันยัง ไม่นั่น
power bank เนี่ยอยากถาม
ผม
ให้ให้ให้
ว่าก้อนเท่าไหร่คะ
พี่นวัดได้
สี่ร้อยห้าสิบครับ
ได้อันนั้นแล้วบ่
เพื่ออนุบัติเพ่นไฟแรงกว่า
สามหมื่น ไฟแรงครับต้องแดงๆไว้
อืม อืม ให้
สามหมื่น
ก่อน
เพ่นแดงซะ
สามหมื่นโวลต์ป่ะ
สามหมื่น
ฝากซื้อได้ไหมคะ
มิลลิแอม
มิลลิแอม
ฝากซื้อได้ครับ
ก้อน
ความจุ
ก้อนเท่าไหร่นะ
จุดจุดจุด
สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ ก็ถือว่าไม่แพง
รวมค่าส่งอ่ะ
โอ
สี่ร้อยห้าสิบ
้
ก็ยังคิดอยู่ว่าเมื่อกี้นี่เนว่าสาม
อ๋อ
มันจะชาร์จได้กี่วันล่ะเดี๋ยวนี้นะ
ร้อย ไม่นี่คือรวม ใช้ได้วันหนึ่ง
ผมไม่รู้
วันเดียว
ทั้งวัน
เซอร์ไพรส์จากแอดมิน
วันเดียวก็เอาแล้ว
ก็จะใช้
มันเสียบบ่ได้
ทานตะวัน
ใช้ได้ทั้งวัน
ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเสียบบ่ถือทางบ่
อ้าวพี่นวัดสว่างไม่พอพี่นวัดเปิดแฟลช
ฮะ
พ่อก็กุมเสีย
โอ้ยปิดกัน ไฟมันแรงก็บอกแล้ว
ไฟมันแรง
อ้าวพ่อ
เออ
นี่นะคะ
อ้าว
มา
คลิป
อ้าว
ใช้บ่เป็น
นี้ก็ขอ
อ้าว
บ่วันนี้
จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
อ้าวสาปานทำโอ้
โอ้
เป็นคลิป
ยสิเป่า
พ่อ
สั้น ๆนะคะสวัสดี
เส้นอยู่
พ่อได้ power bank ใหม่ใส่
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
คนตรวจสั่น
ไม่ถูก
ด้วยนะค
เลย
ไม่ไม่ไม่ต้องใช้สายมันใช้สายโทรศัพท์เราธรรมดาใช้ซีก็ได้
ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ